มุมของเรือนหอที่เงียบเหงา ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องความรักที่เป็นครั้งแรกหลังจากมีข่าวเลิกราโต้ง twopee สำหรับนักแสดงสาวปราง โดยเธอได้เผยว่า ตอนปรางกับโต้งเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน จริงๆเป็นการพูดคุยกันตัดสินใจร่วมกันสองเดือนมาแล้ว พอเป็นเรื่องของการแต่งงานมันมีรายละเอียดเยอะ พวกเราต้องหันหน้ามาคุยกัน ปรางเองก็รู้ว่าการพัฒนาจากแฟนเป็นคู่ชีวิตมี detail เยอะ มีอะไรหลายอย่างที่เราต้องมานั่งคุยกันใหม่ ฟางเส้นสุดท้ายแบบในข่าวมันไม่มี หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์มันละเอียดอ่อน มันเป็นเรื่องยากของเราทั้งคู่ อยากให้เชื่อใจพวกเราสองคนว่าเราใช้เวลาคิดทบทวนอย่างหนักมากๆ เราคิดวิเคราะห์ทุกอย่างมาเป็นอย่างดี ก่อนที่เราจะตัดสินใจแยกทาง ส่วนหนึ่งอยากให้เกียรติความรักตลอดสิบปีที่ผ่านมา แม้ว่าตอนนี้จะกลายเป็นความทรงจำ แต่พวกเราจะเก็บมันไว้อย่างดี เรื่องเวลาไม่ตรงกันคือหนึ่งในปัญหา เราพยายามถึงที่สุดแล้ว เราไม่มีงอนกันเหมือนตามที่เป็นข่าว เราคุยกันด้วยเหตุผลมาตลอด เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ของเราทั้งคู่ เป็นการตัดสินใจร่วมกัน ความรู้สึกวันนี้ไม่โกรธ เสียใจและไม่ได้งอน สภาพจิตใจตอนนี้ไม่ค่อยสบาย อาการกำเริบจากความเครียด สภาพจิตใจยังคงพยายามอยู่ เพื่อให้ชีวิตกลับมามีรอยยิ้มเหมือนเดิม ทั้งให้ปรางและให้โต้งด้วย เรื่องมือที่สามไม่มีแน่นอน และขอโทษคนที่เป็นข่าวด้วย คุณพ่อคุณแม่ปรางให้สิทธิ์ในการตัดสินใจของปราง เพราะเรารับผิดชอบความรู้สึกของตัวเอง หากไม่เป็นเหมือนที่หวังไว้ เราก็ต้องยอมรับในส่วนนั้น ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา ปรางคุยกับโต้งตลอด ถ้าปัจจุบันไม่มีรีเทิร์น แต่อนาคตยังไม่รู้ เขายังเป็นเพื่อนที่ดีของปรางเสมอ ตั้งแต่ที่รู้จักกัน มีคนให้กำลังใจเยอะมาก และขอโทษที่ทำให้ใครหลายคนเสียใจกับเรื่องนี้ อย่ากดดันพวกเราและมาให้กำลังใจพวกเราดีกว่า โดยหนุ่มโต้งโพสต์ภาพใหม่พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า just walk แค่เดิน มีแฟนๆเข้ามาแปะหัวใจส่งกำลังใจให้นักร้องหนุ่มกันมากมาย ในขณะที่ในสตอรี่ของหนุ่มโต้งก็มีความเคลื่อนไหวเช่นกัน เป็นภาพมุมหนึ่งของบ้านที่เจ้าตัวตั้งใจสร้างเป็นเรือนหอใช้ชีวิตคู่กับสาวปราง ซึ่งดูให้อารมณ์เงียบเหงาและเศร้าซึมไม่น้อย